มองเห็นสนามบินแฟรงก์เฟิร์ตแล้วนะคะ นี่ค่ะ เครื่องก็ลดระดับต่ำลงเรื่อยๆ เดี๋ยวก็จะลงที่สนามบินแฟรงก์เฟิร์ตแล้วค่ะ ดูอากาศวันนี้ครึ้มๆ เมื่อกี้เขาประกาศว่าอุณหภูมิประมาณ 15 องศาเซลเซียสค่ะ ซัมเมอร์ที่ประเทศเยอรมันนีนะคะ ลงจากเครื่องบินลำนั้นมาแล้วนะคะ นั่งรถบัสค่ะ ไปที่อาคารผู้โดยสารนะคะ แต่ตอนนี้ฝนตกพรำๆ ปรอยๆ นะคะ Welcome to Frankfurt Airport ประเทศเยอรมันนี ยินดีต้อนรับสู่สนามบินแฟรงก์เฟิร์ตประเทศเยอรมันนีนะคะ เข้ามาในตัวอาคารนะคะ ก็มีพี่ตำรวจมีตม.มายืนรอตรวจเอกสารต่างๆอยู่นี่นะคะ แต่ไม่เป็นไร เราเข้าเมืองถูกต้องตามกฎหมายค่ะ เดินเข้ามาภายในอาคารผู้โดยสารแล้วนะคะ อันนี้เป็นผู้โดยสารขาเข้า ดูค่ะ เดินตามป้ายไปเรื่อยๆ Baggage Claim นะคะ นะคะ เดินตรงไปทางด้านโน้นนะคะ ตามป้ายไปเรื่อยๆ ป้ายรับกระเป๋าค่ะ เข้ามาในห้องโถงรับกระเป๋านะคะ มาดูที่บอร์ดหรือที่กระดานตรงนี้ค่ะ ว่าเราจะไปรับกระเป๋า เที่ยวบินของพวกเรา KL 1815 จากอัมสเตอร์ดัมนะคะ ไปรับที่สายพาน 45 ค่ะ โอ้สายพาน 45 ก็อยู่ตรงนี้พอดีนะคะ นี่ค่ะ แต่สายพานยังไม่หมุนกระเป๋ายังไม่มาเราเดินทางมาถึงสนามบินแฟรงก์เฟิร์ตประเทศเยอรมันนีนะคะ ผ่านสแตมป์เข้าเมืองหรือเข้าประเทศมาเรียบร้อยแล้ว เราก็เดินตามป้ายนะคะ baggage claim หรือเป็นภาษาเยอรมันว่า Gepäck อะไรประมาณนี้นะคะเนี่ยค่ะ Gepäckausgabe เป็นภาษาเยอรมันนะคะ แต่ภาษาอังกฤษก็มีค่ะ baggage claim นะคะ หลังจากนั้นพอเดินเข้ามาในห้องโถงรับกระเป๋าแล้ว ก็มาดูที่บอร์ดค่ะเนี่ยตรงเนี้ย ว่าเที่ยวบินที่เราบินมาจากสนามบินที่เรามาเนี่ยให้ไปรับกระเป๋าที่สายพานที่เท่าไหร่นะคะ แต่เขาก็จะมีบอกประมาณนี้ว่าเอาอย่างเช่นเที่ยวบินแรก KL 1815 มาจากอัมสเตอร์ดัม ไปรับกระเป๋าที่สายพาน 45 เครื่องบินเที่ยวบินที่ EI 650 มาจากดับลิน ให้ไปรับกระเป๋าที่สายพาน 44 อะไรประมาณนี้นะคะ สายพานก็มีหมายเลขบอกชัดเจน นะคะก็เดินไปตามสายพานที่เราจะรับกระเป๋านะคะตามบอร์ดที่เขาแจ้งตามเที่ยวบินของพวกเราที่มีนะคะแล้วอีกถ้าท่านใดมีสัมภาระเยอะ อยากจะใช้รถเข็นนะคะโดยทั่วไปอย่างสนามบินที่ประเทศไทยไม่ว่าสนามบินอะไรก็ตามเวลาเราจะใช้บริการรถเข็นนี่ค่ะ ก็ใช้บริการรถเข็นฟรีนะคะไปดึงไปลากออกมาเลยที่เขาจอดเรียงรายไว้นะคะ แล้วก็หลายสนามบินหลายประเทศนะคะก็ รถเข็นกระเป๋าก็ฟรีเหมือนกันแต่ที่สนามบินแฟรงก์เฟิร์ตประเทศเยอรมันนีนะคะ รถเข็นเนี่ยไม่ฟรีนะคะ รถเข็นเนี่ยต้องเช่าต้องจ่ายเงินเห็นไหมคะรถเข็นกระเป๋าเขาจอดเรียงรายอยู่ตรงเนี้ยเยอะเลย แต่ว่าเนี่ยเหมือนมีตู้เหมือนตู้ ATM อะไรประมาณเนี้ยเหมือนตู้จ่ายเงินอะไรสักอย่าง เนี่ยดูนะคะถ้าเราไม่จ่ายเงินดึงออกมาเฉยๆเนี่ยดึงไม่ได้นะคะดึงไม่ได้ค่ะต้องจ่ายเงินต้องเช่าก่อนถึงจะเอาออกมาได้ การเอารถเข็นออกมาหรือจะใช้บริการรถเข็นต้องจ่ายเงิน1ยูโรนะคะ เนี่ย คือใช้บริการต้องจ่าย1ยูโรแล้วก็ต้องจ่ายด้วยบัตรเท่านั้นนะคะ ไม่มีช่องให้หยอดเหรียญเลย จ่ายบัตรอย่างเดียว โอ้ถ้าใครไม่มีบัตรทำไงเนี่ย นะคะก็ใช้บริการรถเข็นไม่ได้ถ้าเราไม่มีบัตรนะคะ เนี่ยบัตรต่างๆเขาก็เขียนไว้ ว่าใช้บัตรอะไรบ้างนะคะเนี่ยค่ะบัตรต่างๆคือใช้จ่ายแค่1ยูโรเท่านั้นนะคะ โอ้ยเป็นยังไง <laughs> ในสนามบินแฟรงก์เฟิร์ตนะคะค่อนข้างจะไม่เหมือนสนามบินอื่นๆเท่าไหร่นักนี่แหละค่ะเพราะฉะนั้นถ้าใครบินมาสนามบินแฟรงก์เฟิร์ตต้องเตรียมตัวนะคะว่าจะใช้บริการรถเข็นกระเป๋าไหมเวลาเราเข้ามาในห้องโถงรับกระเป๋าแล้วก็เตรียมบัตรเครดิตหรือบัตรอะไรต่างๆที่เขาว่าให้ใช้ได้เนี่ยเตรียมมาด้วยนะคะ เพื่อจะจ่ายหรือว่าเพื่อจะชำระค่ารถเข็นที่เราจะออกมาใช้ ถ้าใครมีใบเดียวก็ไม่เป็นไรค่ะลากเลยไม่ต้องใช้รถเข็นนะคะที่นี่สนามบินแฟรงก์เฟิร์ตประเทศเยอรมนีค่ะตอนนี้ที่ป้ายนี้นะคะ สายพานที่45ที่เขาบอกว่า เที่ยวบินมาจากอัมสเตอร์ดัมกับมาจากเฮลซิงกิ เนี่ย โดยเฉพาะ เที่ยวที่มาจากอัมสเตอร์ดัมนะคะเขาบอกว่าสตาร์ทแล้วค่ะ กระเป๋ามาแล้วสัมภาระมาแล้วนะคะของใครที่1ที่2ที่3ก็ว่ากันไปแต่ของพวกเรายังไม่มาค่ะ รอก่อนนะคะ ใบที่1ใบที่2ใบที่3มีเจ้าของแล้วนะคะกระเป๋าของพวกเรามาแล้วนะคะ ใบที่1ค่ะ มาแล้ว แต่ใบที่2ยังไม่มานะคะ รอใบที่2ก่อนค่ะ ใบที่2มาแล้วค่ะเดี๋ยวค่ะ มาแล้วนะคะ ได้กระเป๋าครบแล้วค่ะทั้ง2ใบเลยนะคะ เดี๋ยวค่ะ ครบเรียบร้อยค่ะสัมภาระของพวกเรา วันนี้มีทั้งหมด4ชิ้นนะคะออกมาด้านนอกแล้วค่ะ วันนี้ไม่มีใครมารับอยู่ตรงนี้นะคะแต่จะมีรถมารออยู่ด้านนอกค่ะ เดินออกมาอย่างตลอดปลอดภัยไม่มีใครเรียกตรวจเลยนะคะโชคดีโชคดีค่ะ ถึงแฟรงก์เฟิร์ตเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เราเดินออกมาด้านนอกอาคารแล้วนะคะ รอรถมารับค่ะ เดินไปฝั่งโน้นนะคะบริเวณนี้คงไม่ใช่รถส่วนตัวมาจอดนะคะ เป็นรถบริการสาธารณะ ส่วนรถส่วนตัวน่าจะจอดด้านนอกฝั่งโน้นนะคะไปเดินออกมาด้านนอกอาคารผู้โดยสารแล้วนะคะถ้าเราจะไป รถบริการสาธารณะก็ยืนรออยู่ตรงนั้นถ้าจะไปต่อที่ terminal ที่1หรืออาคารผู้โดยสารที่1ก็มีรถนะคะ shuttle bus จอดอยู่ฝั่งโน้นนะคะก็ขึ้นได้เลยหรือใช้บริการแท็กซี่ก็ อยู่บริเวณนี้ล่ะค่ะแล้วแต่เราจะยืนรอหรือเรียกแท็กซี่ที่ทางเข้าทางออกที่เท่าไหร่ หรือในกรณีที่มีรถยนต์ส่วนตัวมารับนะคะนัดแนะกันให้ดีว่าเราจะยืนรออยู่ที่ตรงไหนจุดใดนะคะเพราะว่ามีหลายจุดทางเข้าออกก็นัดกันให้ดีอย่างเช่นตอนนี้เรายืนอยู่ที่หน้าทางเข้า E นะคะ แล้วก็หมายเลข8ประมาณนี้ถ้ามีคนมารับหรือมีรถมารับ ก็บอกให้ชัดเจนนะคะว่าเรารออยู่จุดไหนนี่รถคันนี้มารับแล้วนะคะถูกไม่แพงเอาสีแดงดีกว่าไปค่ะเตรียมตัวขึ้นรถนะคะ นี่รถมารับแล้วนะคะ เรียบร้อยค่ะ รถสีแดงๆนี่แหละค่ะนำโชคนำโชคนะคะขับรถเข้ามาในสนามบินแฟรงก์เฟิร์ตถ้าขับผ่านเฉยๆค่ะ ไม่ได้จอด ไม่เกิน10 นาทีไม่ต้องเสียเงินค่าจอดรถนะคะ